สวัสดีครับ สวัสดี แฟนคลับ เอฟ ซี ช่วงบ่ายๆครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ่าวเบียร์รถแห่ลำเพลิน Official นะครับ <laughs> นะครับเอามาเบิ่งเพิ่นติดตั้งนะครับ อ่า ตู้ลำโพงนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ครับกับเป็นการติดตั้งนะครับแบบ <laughs> นี่นะครับ เป็น ที่เป็นเฮ็ดใส่เอ่อรถระบบไฮดรอลิกไม่ทันนะครับ ก็เลยต้อง เนี่ยครับใส่แรง แรงคนก่อนนะครับ
บักส้มมันได้ล่ะ เอาประกอบไปก่อน อันนี้ก็ได้ โอ้ยมันก็แข็งกว่าเมื่อกี้อยู่ โอ้ยสาขายอาจารย์เนี่ย
ขึ้นหกชั้นนะครับนะครับอย่างสูงเลยนะครับนี่ครับ นี่ก็ขึ้นตู้ซับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขึ้นตู้เสียงกลางนะครับ ตู้เสียงกลางเป็นของ Armature นะครับ ตู้ซับเบสเป็นของ อ่า อาจารย์สร้างนะครับ ชอช้างมิวสิกชอช้างชัยภูมินะครับ
หัวมันตกอยู่ในรถแบบหัวน่ะ
ครับ นี่ก็อีก น่าจะ อีกว่าโดนครับพร้อมทุกระบบนะครับ ฟังฟังนั่นก็ขึ้นโค้งแล้วแล้วกำลังประกอบตู้นะครับไปเดี๋ยวพาพี่น้องยามไปเบิ่งครับ เวทีอย่างอลังการนะครับ นี่ครับเป็นกำลังประกอบนะครับ โอ้ งามครับครับ เอ่อเมเจอร์นะครับ ประกอบได้หกตู้แล้วครับตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ก็ให้ทีมงานไปทำงานนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับอ่าตรงนั้นก็ ทีมงานแมวล่านะครับกำลังดำเนินการ
โดยเฉพาะน้ำดื่มจาก
พี่น้องก็กำลังทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ
ขอลูกที่หลานที่กับหลานจากขอบคุณด้วย ขอบคุณที่
เริ่มเสือสายกันเริ่มนะครับ หน้าเวทีแน่น แล้วนะครับ ตอนนี้เวลา จะบ่ายสามนะครับ น่าจะทีมรถแห่เขาก็รอรายการแมวล่าจบนะครับ รายการแมวล่าจบก็จะเป็นทีมรถแห่นะครับเป็น มวนเสียนโฮเซลเลยนะครับ ส่วน สาวน้อยเขาก็พร้อมทุกระบบแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวจะชักไปกันนะครับ ครับ แล้วนะครับ
นี่น้องโอ๊คน้องโอ๊คน้องอาร์ นี่น้องเอ๋ครับผมโอ้ โอ้ย
ตอนนี้ก็พร้อมนะครับ เตรียม ลองซาวนะครับ
โอ้
พี่น้องที่รับชมผ่านไลฟ์สดนะครับผมทางช่อง อาจารย์โอ
เตรียมพร้อมแล้วครับตอนนี้ครับ
เต้ยเสด็จ Official นะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กันกันกันนะครับ
ทดสอบระบบเสียงสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ให้พี่น้องไป
บอกให้น้องไปลองไปลองไปลองเวลาไปลอง เวลาไปลอง คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเอาใจบนโลกเป็นแดนงามสาวจนหลงสาวพลาผู้ขาดึงจิตถือกินดาวจนว่าลืมเขา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้าฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์คงมีโอกาสพิเศษ
โอ้ยปวดแขนเนี่ย ไปครับจำไว้นะครับ
เห็นเห็นพ่อกันมาปรากฏกายต่อหน้าฉับพลัน งามจนบ่อยากหันตานี
จำไว้นะครับ
คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเอาใจบนโลกเป็นแดนงามสาวจนหลงสาวพลาผู้ขาดันดินถือกินดาวจนว่าลืมเขาความหลังครั้งเก่า ซาแต่กี้ละแม่นเอาอย่างทานวัดจะงามจนย้อยอย่างยาแสนอัศจรรย์ใจเจ้า ละแม่น อะไรหรือใจหรือไผ่ซองเจ้าจังลองมายืนข้างเตียงเงา คือถูกมนต์ต้องให้หลงไหลมัวเมา บ่ทางเจ้า หรือต้องเอาไปคืนฟ้าเพิ่น
เอาจังไหนคลิปนี้บ่าวเบียร์กับฝากขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับแล้วไปเบิ่งบรรยากาศรวมๆนะครับ โอ้ยสองเมื่อยจะเกียร์ไปเลย <laughs> คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ